เอ่อ เราจะไปจับม้ากันนะครับ วิธีจับม้าก็ง่ายๆนะครับ เราก็ กดเคมไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็กด L L ลงนะครับ แล้วก็ให้มันหยุดนะครับ มันก็จะนิ่ง นะครับ แบบนี้นะครับ ผมกด กด Analog สาม L L สาม ลงนะครับ แล้วก็ กดสี่เหลี่ยมไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันเคม ให้มัน เบาม้านะครับ เราก็จะได้ม้ามานะครับ อันนี้ก็เป็น วิธีง่ายๆในการ จับม้านะครับ ก็ใช้บ่งบาทไปก่อนนะครับ โอเคนะครับ ก็เป็น วิธีการจับม้านะครับ ที่ เอ่อ เราคุ้นถ้าใครเคยเล่นออฟไลน์มาแล้วก็จะเห็น ในการ จะรู้วิธีในการจับม้าอยู่แล้วนะครับ ก็สำหรับคนที่เล่นออนไลน์เลยก็ ทำได้นะครับ เผื่อจับอยากจับมาขี่ชั่วคราวเพราะออนไลน์มันจับมาใช้ถาวรไม่ได้นะครับ ก็ เป็น ก็เดี๋ยวไว้ดูว่า เอ่อ Rockstar จะ ทำ patch เอ่อ คน เหมือนกับ คาวบอยจับม้า อาชีพคาวบอยจับม้าหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันว่ามีไหม แล้วเดี๋ยว เอ่อ เราก็ จะได้เอ่อ เล่นอาชีพใหม่กัน แต่ถ้าผิดคาดก็ ขออภัยในหน้าที่นี้ด้วย เพราะว่ามีหลายท่านแจ้งมาว่า เอ่อ แจ้งมาว่าเอ่อจะมีอาชีพใหม่ มานะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ ก็ขอจบ คลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ ก็ เดี๋ยว ไว้ คราวหน้าจะมี อะไร สนุกสนุกให้ทำกันอีก ก็โปรดติดตามรับชมกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ